ดีครับ นำถ่ายให้เบิ่งครับ นำเสนอแพลตตินั่มครับ ชั้นใต้ดินครับ ไปข้างบนครับ ยามมื้อเช้านะครับ ประมาณ 10 โมงครับ ประมาณ 4 โมง 10 โมง คนยังบ่ทันค่อยหลายนะครับ ช่วงบ่ายๆ ช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายเที่ยงครับ คนสิหลาย ยามมื้อแลงครับ หลาย ยังบ่ทันค่อยมีคนนะครับ ทางพุ้นเป็นคุ้งทองนะครับ ซิตี้ ขึ้นมาบนสะพานลอยครับ ของทางเชื่อมระหว่างคุ้งทองกับแพลตตินั่ม ไปฝั่งพุ้นสิเป็นแกรนด์ไดมอนด์นะครับ ผมสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ เทื่อหน้าผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สบายดี